ก็ต้องขอบคุณมากค่ะน้อง
พี่จรีนี่คือประธานสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยนะคะ
ที่ <laughs> วันนี้เป็นผู้ฟังวันนี้เป็นผู้ฟังนะคะก็
มีจำได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยที่มาให้ข้อมูล ซึ่งก็คิดว่าหลายคนเขาสนใจเนาะ ที่อยากจะมี
ค่ะ
ทรัพย์สินที่เป็นของตัวเอง นะคะก็จะได้รู้วิธี ขั้นตอนแล้วต้องเตรียมตัวยังไง อยากได้แบบไหนนะคะ แต่ว่า คนฟังอาจจะน้อยในการใช้ซูมก็หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจการใช้ แต่ว่ามีการ record ที่จะออก Facebook ใช่ไหมน้องแมว
ค่ะ หนู record ไว้
นะคะก็คงจะได้คนฟัง หรือคนติดตามตรงนั้นเยอะก็หวังว่าประโยชน์ จะ กว้างขวางขึ้นนะและเท่าที่มองดูผู้ฟังที่เข้ามาฟังวันนี้ก็มีสาวๆที่สนใจสองสามคน นะแล้วก็มีสวสองท่านซึ่ง
มีบ้านแล้ว
ซื้อบ้านแล้วนะคะซื้อมานานแล้วจนแก่มากแล้ว ตอนนี้จะต้องขายแล้ว <laughs> นะคะดูแลไม่ไหวอะไรทำนองนั้นคือก็เรียกว่าได้เห็นประสบการณ์ใหม่
<laughs>
ๆ ของน้องนะคะ สมัยของเราก็คง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะหรอกนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าก็ดีตรงที่ว่าดอกเบี้ย การกู้เงินเนี่ยค่อนข้างต่ำตอนนี้นะคะ1บวกลบนะ ซึ่งถือว่าต่ำมาก นะก็เหมาะที่จะ ลงทุน เอาไว้นะคะ ดีมากค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ แล้วให้ข้อมูล ที่ค่อนข้างละเอียด คือดูว่าเร็วไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ฟังแล้วอาจจะ ย้อนดูหลาย ๆ ครั้ง ค่อย ๆ ดูก็น่าจะเข้าใจได้ ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณเช่นกันค่ะที่รับฟังนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ ถ้ามีคำถามอะไรก็ อย่างที่บอกนะคะว่าแต่ละเคสแต่ละสถานภาพทางการเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา มันขึ้นอยู่กับการคุยและขึ้นอยู่กับว่าถ้าสมมติอย่างตัวเองเนี่ยถ้าไม่มีที่ปรึกษาเนี่ยบอกตรงๆว่ามึนเติบค่ะ
ใช่
เพราะว่าเคยเข้าตรงแล้วมันเคลื่อนช้ามากค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันยิ่งทำกดดันให้ตัวเองมากขึ้น การใช้ตัวช่วยไม่ได้แนะนำให้คุณต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ แต่ว่ามันช่วยลดความเครียด แล้วก็มันเมื่อใช้มือโปรค่ะ อะไรมันก็ง่ายขึ้น เราก็ต้องยอมเสียค่าใช้จ่ายในตรง
ใช่ใช่ มันคุ้มค่าที่จะต้องเสียตังค์บ้างเนาะใช่
ที่จะ
ดีกว่าที่มานั่งเครียดคนเดียวอะค่ะเพราะ
ใช่
อ่าใช่
ว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตอนที่เดินเข้าแบงก์คนเดียวเนี่ยคือ2 อาทิตย์เนี่ยไม่ได้กินได้นอนเลยนะมัวแต่ลุ้นว่ามันจะได้ไหมมันจะได้ไหมแล้วก็ผลก็ออกมาว่าเขาก็มันก็บล็อกสักที่อะค่ะจนบ้านไม่อยู่รอเราอะค่ะมีคนอื่นแซงหน้าไปก่อนอย่างที่พี่แบ๊วบอกว่า
อืม
อะไรวะกูทำทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่เคลื่อนเลยอะไรเงี้ยจนแบบว่าหมดหนทางค่ะที่ต้องเดินไปหาหัวหน้าแล้วขอให้เขาช่วยแนะนำนั่นคือต้องเปิดตัวเองออกมาแล้วว่าเราตันแล้วอะไรเงี้ยค่ะต้องหาตัวช่วยละอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะไม่เจอทางตันนะแต่ก็พยายามว่าถ้าสมมติเจอแล้วเนี่ยก็หาทางออกให้เจอแล้วกัน
อืม ใช่ใช่
เนาะพี่แต๋วมีอะไรไหมคะพี่แต๋ว
ไม่มีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ไม่มีค่ะ แต่ที่จริงแล้วก็อยากแนะนำให้ซื้อ เพราะถ้าดูอัตราดอกเบี้ยนี้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านต่ำที่สุดในยุโรป จน EU เขาจะไม่พอใจเพราะมันต่ำเกินไป ที่อยากให้ซื้อกันเพราะว่าดูๆแล้วเหมือนกับธนาคารเอาเงินมาให้เราฟรีๆจริงๆ
อืม
1%น่ะมันน้อยมาก อัตราดอกเบี้ยเงินกู้จริงๆ ตอนนี้ถ้าจะซื้อกันต้องรีบกันหน่อยเนาะเพราะธนาคารมีเงินเยอะมาก
ใช่
เงินล้นเขาแบบว่า นิดๆหน่อยๆก็เหมือนช่วยๆกันน่ะอยากแนะนำให้ซื้อนะเพราะมันดอกเบี้ยมันถูกจริงๆ
ค่ะก็คือวันนั้นเนี่ยก็คือก่อนที่มาคุยกันเรื่องเนี้ยหนูก็ถามแฟนหนูนะแกซื้อบ้านมาไอ้แกซื้ออพาร์ตเมนต์นี่มา25 ปีแล้วมานั่งคิดคิดกันนะถ้าเกิดแกเช่าบ้านเนี่ย แกบอกว่าซื้อบ้านตั้งแต่ตอน25 ปีที่แล้วจนถึงณตอนนี้ประหยัดเงินไปได้600,000เลยนะ จากเงินที่จะต้องเสียค่าเช่ามา25
ใช่
ปี
ใช่
คำนวณแล้วที่แกต้องจ่ายธนาคารตอนนี้600กว่าฟรังก์อะไรเงี้ยคือ save
ค่ะ
ประหยัดไปได้เป็น600,000น่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่ ใช่คือพี่เห็นน้องๆบางคนที่คุยกับเขาเมื่อคืนนะเขาจ่ายค่าเช่ารวมทั้งการาจเดือนละ2,100เดือนละ2,100แม้วลองคิดดูสิ4 ปีแสนฟรัง
อือฮึ
เขาเช่า8 ปี200,000ฟรัง ใช่ไหมปีละประมาณ25,000 4 ปีก็แสนฟรังอ่ะ8 ปี200,000ฟรังอ่ะแล้วแต่ละคนเช่ามาเป็น20
อือฮึ
ปีอ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าจะมาคิดว่าคุณต้องเสียค่าซ่อม20 ปีนะคุณประหยัดไปได้2-3 แสน คุณ20 ปีถึงคุณถึงจะซ่อมแบบว่าอาจจะเป็นไฮอาจจะเป็น ฮีเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันประหยัดได้เยอะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกมากๆเลย
ค่ะ
ของแฟนหนูเนี่ยหนูถามว่าทำไม แกไม่ซื้อบ้านตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมีหนี้ในระบบอะค่ะเขาก็บอกว่า ถ้าซื้อแล้วมันยุ่งยากกว่าเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
คนสวิสจะพูดแบบนี้ทุกคนเลยค่ะไปถามดูสิ
ใช่เขาไม่อยากยุ่งยากไม่อยากทำเอกสาร
ถ้าล้อสามีสวิสนะพวกเราไม่มีบ้านเลยสักคนค่ะพูดแบบนี้กันทั้งนั้นเลยไปถามดูสิ
ใช่เลยหนูก็ไม่เข้าใจแต่หนูคิดว่ามันเป็น
ใช่
ส่วนหนึ่งแบบหนึ่งของคนไทยด้วยที่ถูกปลูกฝังมาว่าพอโตมาต้องมีที่ดินทำกินต้องมีบ้านเป็นของตัวเองนี่คือวัฒนธรรมของเราที่ถูกปลูกฝังมาให้คิดอย่างนั้นมันทำให้คนไทยพอครบ28ปุ๊บเกิน30ปุ๊บซื้อบ้านละในเมืองไทยถ้าดูจากค่าเฉลี่ยนะ30บ้านเนี่ยต้องกู้แบงก์ละซื้อบ้านละบ้านเราแต่ที่นี่เนี่ย30แบงก์เพิ่งเริ่มต้นชีวิตเพิ่งเริ่มต้นเที่ยว ระหลงระเริงนั่นซื้อบ้านโดน40
เขา
50ใกล้เกษียณนู่นอะไรเงี้ยเหมือนหนูแหละ 45
แต่มีเงินไปเที่ยวนะน้องโสเขาไปเที่ยวแต่ละปีเป็นหมื่นฟรังอ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะหนูเลยบอกว่าเขาใช้ชีวิตแบบ profit มาก
เที่ยวเยอะมากคนสวิสนี่บ้าเที่ยว
อือฮึ จริงๆ เขาไม่คิดแบบเราไงพี่ของเราถูกปลูกฝังมาว่าอ่ะแต่งงาน25แต่งงาน30มีบ้าน32มีลูกอะไรเงี้ยมันเป็น step ของเราเลยซึ่งมันแตกต่างจากฝรั่งฝรั่งบอกเฮ้ย35ว่ากันอีกทีอะไรเงี้ย มันเลยไม่เชื่อ
แล้วอีกอย่างคนสวิสเขาไม่คิดเหมือนเราเพราะความที่เขาเป็นสวิสไง
อืม
แต่เราไม่ใช่เรานึกถึงอนาคต ชีวิตแต่งงานมันไม่แน่นอนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ ถ้ามีบ้านมันยังเห็นอยู่ทนโท่อะ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม แต่ถ้าไม่มีบ้านน่ะ อะไรล่ะ
ใช่
อือฮึเราเป็นต่างชาติเราต้องระวังเรื่องนี้ด้วยอนาคตของเราแท้ๆเลยอือฮึ ถ้าไปรอซื้อเหมือนพี่เหมือนกันนะเขาไม่อยากซื้อไม่อยากซื้อแต่พี่บอกต้องซื้อต้องซื้อพ่อแม่ฉันสอนว่าขนาดขอทานเขายังต้องมีที่ซุกหัวนอนเลยแล้วเธอไม่ใช่ขอทานน่ะ
อือฮึ
นี่ก็ซื้อเองเหมือนกันนี่ก็ซื้อเองเหมือนกัน
โอ้ย ใช่ ถ้ารอสามีสวิตไม่ได้ซื้อหรอก
ซื้อเองเหมือนกัน
อือฮึ
โอ
ไม่ได
้ดีเนาะ
้
แต่เออแฟนหนูนี่ประหลาดนะเนี่ยแกเนี่ยนะ
ใช่หายากมากเลยนะที่ผู้ชายจะตั้งต้นก่อนส่วนใหญ่จะผู้หญิง
แกซื้อ แกเขาคิดอีกแบบหนึ่งเลยนะแฟนพี่เขาคิดอีกแบบหนึ่งเลยทำงานคนเดียวเนาะเก็บตังค์รู้ว่าเอ้ยจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะมีทรัพย์สิน
เขาคิดอีกแบบ
แล้วก็ต้องมีบ้านคือมันก็กว่าจะซื้อบ้านอย่างที่ตัวเองต้องบอกมันต้องมีเงินก้อนถูกป่ะถึงจะไปดาวน์บ้านได้อะไรพวกเนี้ยเขาก็ทำงานเก็บเงินนี่นี่นั่นคือคิดประหลาดแต่ก็ดีสำหรับเรา
อ่ะเขาคิดประหลาดจากคนอื่นใช่
เราก็ดีเราก็ได้มาอยู่
ฉันเนาะ
อือฮึ
ก็เลยไม่ต้องย้ายไปไหน ก็ถือว่าเออดีไป เนาะเราก็ไม่เลยไม่มีอะไรมาแลกประสบการณ์อะไรได้แต่มานะ
ยังไงเราก็มีที่ซุกหัวนอน
เราก็มีที่ซุกหัวนอน
ในอนาคตถึงไม่มีเขาเราก็จ่ายได้เดือนละ500-600ฟรังอ่ะ
อือฮึ
อือฮึ
<laughs>
อือฮึ
พี่กาแล็กซี่
ทำนะ
A40 ยังอยู่ไหมคะ
ซัมซุง
หายไปหลายคนแล้วเนี่ย
หายไปแล้วไปไอ้เจ้าจีจี้ไปกินข้าวแล้วมั้ยเห็นนะเขามีเลี้ยงกันพี่ แต่อยากจะฟังบอกเป็นหัวข้อที่อยากจะรู้มานานแล้ว
สงสัยฟังอยู่แต่ว่า คงกินข้าวไม่อยากให้ <laughs> ไม่อยากล่อเรา <laughs> เพราะว่าเราคงหิวตามอะไรเงี้ย
โอเค งั้นก็ เราก็มีอะไรไหมน้องนกมีอะไรไหมถ้าจะถามไหม โอเคงั้นก็เที่ยวงั้นเราก็จบกันแค่นี้เนาะไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีแล้วพี่หมดหมดหมดมุกหมดตูดหมดทุกอย่างละ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แบไต แบไตไปหมดละ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาฟังกันเนาะ
ใช่
ก็หวังว่ามี จะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้างนะคะที่เกิดว่ายังมีข้อสงสัยหรืออะไรก็เขียนมาถามกันได้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขในวันชาติสวิส กันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ